ตัวรีโมทนะครับสามารถกดสตาร์ทเครื่องได้ กดค้างไว้ 3 วิครับเครื่องยนต์สตาร์ทเลย นะ หลังจากเครื่องยนต์สตาร์ทเขาจะมีไฟฉุกเฉินนะครับรอบคันเลย เปิดอัตโนมัติรอบคัน นะครับ แล้วก็นับเวลา ถ้าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องแล้วปล่อยไว้แบบนี้ไม่ใช้รถเลยอีก10นาทีมันจะดับเครื่องเอง นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้รถกดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับไม่ต้องสตาร์ทใหม่ขับได้เลย
ตัวนี้งานติดตั้งนะครับจะเป็นงานติดตั้งแบบเสียบปลั๊ก 100% นะครับตัวนี้จะเป็นสายไฟตรงรุ่นรถนะครับไม่มีการตัดไม่มีการปอกสายไฟใดๆของรถก็คือเสียบปลั๊กเข้าไปกับตัวรถดังนี้ได้เลยนะครับ ตัวปลั๊กตัวนี้ออกแบบมาตรงตามรุ่นรถนะครับจับเสียบเข้าไปกับรถแบบนี้ได้เลยนะไม่ต้องตัดสายไม่ต้องแปลงสายไฟใดๆของรถเลย
ตัวนี้มีระบบกันขโมยด้วยครับ ระบบกันขโมยก็คือถ้าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องไว้แบบนี้นะ มีคนบุกรุกเข้าไปที่รถโดยที่ยังไม่ได้กดคลายล็อก เขาจะส่งเสียงร้องและดับเครื่องไปเลยครับเขาก็จะดับเครื่องด้วยนะครับสตาร์ทใหม่ก็ไม่ติด นะต้องกดคลายล็อกแล้วเท่านั้นนะครับ ตัวรีโมทหน้าตาแบบนี้นะครับ มีให้ 2 ตัวนะในรีโมท มีลูกกุญแจอยู่ด้วย 2 ตัวเลยนะครับ ทั้ง 2 อันเลยมีลูกกุญแจอยู่ นะ ในรถนะครับ ตัวปุ่ม push start เนี่ย ติดตั้งอยู่ด้านซ้ายนะ ปุ่มตรงนี้รูกุญแจนี่ยังอยู่นะ ไม่ได้รื้อออกก็จะมีฝาปิดไว้ให้ ตัวปุ่มจะติดไว้ให้ด้านซ้ายของรถ ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เราต้องเหยียบเบรกด้วยทุกครั้ง ถ้าไม่เหยียบเบรกไม่สตาร์ทนะครับ ถ้าสตาร์ทเครื่องก็คือเหยียบเบรกเข้าไป กดปุ่ม push start หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ปล่อย ตัวระบบก็ auto start เครื่องยนต์ให้เองอัตโนมัตินะครับ ในระหว่างที่เราขับรถเขาจะล็อกประตูอัตโนมัติให้ทั้งคันเลย ตัวระบบนะครับ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่เดินทาง แวะปั๊มทำธุระไม่ต้องดับเครื่องยนต์ได้ครับ ลงมาจากรถเอารีโมทออกมาด้วย สามารถล็อกประตูรถไว้ได้เลย ไม่ต้องดับเครื่องครับ เอารีโมทออกมาด้วย กดล็อกไว้ครับ ล็อกไว้เสร็จเดินไปธุระได้เลย ถือรีโมทเดินห่างจากรถแค่ไหนก็ได้ สตาร์ทเครื่องไว้นานแค่ไหนก็ได้นะครับ กลับมาที่รถจะขับรถต่อกดคลายล็อกครับ เปิดประตู เข้าไปขับต่อได้เลย ไม่ต้องสตาร์ทใหม่นะครับ ขึ้นมาก็ขับรถต่อได้เลยนะถ้าลูกค้าต้องการดับเครื่องยนต์ จะดับเครื่องยนต์ทุกครั้งต้องเหยียบเบรก ถ้าไม่เหยียบเบรกไม่ดับครับ กดได้เลย มันจะไม่ดับ ถ้าจะดับก็เหยียบเบรกด้วย กดเข้าไปนะครับ ระบบ push start นะครับ ใช้แทนกุญแจรถได้เลย คือถ้าลูกค้า จะเปิดวิทยุจะชาร์จโทรศัพท์ แต่ไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มเข้าไปเลย กดเข้าไปครั้งที่ 1 เป็น ACC ครับ หน้าจอจะเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ กดเข้าไปอีกครั้งครับ เป็นสัญญาณไฟ on เปิดไฟทุกอย่างของรถได้หมดเลย แต่เครื่องยนต์ไม่สตาร์ทครับ เปิดแอร์เปิดอะไรได้หมดนะ แล้วก็กดอีกครั้งดับ